เช้านี้ทำอาหารอีสานแกงไก่ใส่ผักกวางตุ้งแต่ว่าไม่มีผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยไหมสวัสดีเช้าวันอาทิตย์เจอกันที่บ้านโคกหนองนาพอดีว่าเมื่อวานไปได้ผักกวางตุ้งที่มีดอกเหลืองๆที่ตลาดนัดมาก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีพ่อบ้านบอกว่าเอามาทำแกงไก่ใส่น้ำปลาร้าทำเหมือนแกงอ่อมแบบนี้อร่อยเดี๋ยวลองทำตามเมนูที่พ่อบ้านแนะนำเลยนะกันในตู้เย็นเนี่ยมีไก่กับเครื่องในพอดีแต่ว่าเสียดายนะคะ
ดี เดี๋ยว
ไม่มีผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักเตรียมของบางส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมานั่งดื่มมัทฉะกันที่หน้าบ้านนะคะ สูตรที่เราชอบกินก็คือใส่นมโอ๊ตแล้วก็น้ำมะพร้าวนิดนึง เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ ก็จะมีพริกสดพริกแห้งหัวหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ข่าใส่ลงไปได้เลยนะคะ
ถ้ามี
แต่ว่าเราไม่มีก็คือจะตำพริกแกงแค่นี้ ที่จังหวัดอ่างทองผักกวางตุ้งเขานิยมเอามาทำเป็นพวกต้มจับฉ่ายนะคะ แต่ถ้าเอามาใส่แกงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยสักทีผักกวางตุ้งที่มีดอกเหลืองๆแบบนี้พี่ลูกชิ้นไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ส่วน
ส่วนมากเขาจะเป็นใบๆไม่แน่ใจว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันไหมอันดับแรกก็จะเอาไก่ไปผัดกับพริกแกงให้หอมแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปส่วนเครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ในการทำแกงอ่อมก็คือน้ำปลาร้าเราใช้เป็นน้ำปลาร้าพาราไดซ์ตาปลาหมึกฝาสีแดงสูตรแซ่บนัว
อัน ส่วน
เพื่อความเข้มข้นจะผสมกับน้ำปลาร้าพาราไดซ์ฝาสีส้มสูตรแซ่บโหน่งด้วยสูตรแซ่บนัวฝาสีแดงเขาจะมีกลิ่นปลาร้าอ่อนๆเหมาะสำหรับคนที่เริ่มกินปลาร้าน้ำปลาร้าฝาสีส้มสูตรแซ่บโหน่งเนี่ยอันนี้จะมีกลิ่นปลาร้าที่ชัดเจนเหมาะสำหรับคอปลาร้าตัวจริงเดี๋ยวจะทำไข่เจียวหัวหอมแดงเพิ่มอีกหนึ่งอย่างตอนนี้ใกล้ถึงเทศกาลกินเจพี่ลูกชิ้นก็เลยได้สั่งน้ำปลาเจเพิ่มมาด้วยน้ำปลาเจอันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ตาปลาหมึกเหมือนกันนะคะรสชาติหอมอร่อยเหมือนกับน้ำปลาปกติน้ำปลาขวดนี้เขาทำมาจากสาหร่ายคอมบุและเห็ดชิตาเกะก็คือได้มาจากพืชร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับใครที่กินเจหรือว่ามังสวิรัติลองสั่งน้ำปลาเจตาปลาหมึกมาปรุงอาหารนะคะรับรองว่าหอมนัวมากแกงไก่ใส่ผักกวางตุ้งของพี่ลูกชิ้นก็จะไม่ได้ปรุงอะไรมากเลยนะคะมีน้ำปลากับน้ำปลาร้าแค่นั้นและก็ไม่มีผักชีลาวกับใบแมงลักก็เลยใส่เป็นต้นหอมแทนสำหรับคนที่อยากกินแกงอ่อมแต่ว่าไม่ชอบกินผักชีลาวแนะนำให้ใส่แค่ต้นหอมแบบพี่ลูกชิ้นก็ได้นะคะอร่อยไปอีกแบบสินค้าตาปลาหมึกไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาร้าพาราไดซ์หรือว่าน้ำปลาเจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะสะดวกดีเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้อาหารเช้าวันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมีแกงไก่ใส่ผักกวางตุ้งกินคู่กับไข่เจียวร้อนๆแล้วก็ไปได้น้ำพริกเผาของน้องเมืองมาอีกหนึ่งกระปุกมีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้นเลยส่วนรสชาติของแกงอ่อมที่ไม่ได้ใส่ใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาวพ่อบ้านก็บอกว่าอร่อยใช้ได้นะคะ
สูตร ด้วย สำหรับ